ไปขับรถเที่ยว สวัสดีครับ มาพบกับพ่อ เพียงครับ
กับป๊าป๊ากับป๊าป๊า
กับพวกเรารายการ Family Gaming เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนเหมือนรายการปะ
เหมือนเหมือนประกาศการแข่งต่อสู้ไง
เหมือนปะ Family Gaming
ใช่พอพาพวกเรามาหลงทางที่นี่เลย
แปลพอพาไปจุดเดิมเลย
ก็ได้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 เออเราติดอยู่ในนี้อ่า เออเออเออ ตึงตึงตึง เอ เราต้องมาด่านนี้ด่านไหนอ้า เฮ้ย เหมือนเลยอีก เมื่อกี้ว่าเหมือนเลยอีกแล้วอะเลอ
ไหนด้านไหนแล้วเราถึงด้านไหนแล้ว
แบบนี้
ใช่พอ
โอเค
พอเลอเบลอเลย
เข้าไป
เออ
ดูซิว่าเราเตรียมตัวก่อนได้ไหม ถ้าเตรียมตัวก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรด่านแรกไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรเราก็คุยกันไปก่อน
มีอะไรน้อยจังเลยเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนมีอะไรเลื่อนได้
มัน เหมือนน่าจะแบ่งโซนได้นะบนล่างซ้ายขวา
ก็ใช่ว่า ดองซ้ายขวาขวาซ้ายบนล่าง
อย่าเพิ่ง
โอเคเขาอยู่ชีดอีก
เฮ้ย
เวลา
แล้ว
เวลาเดินเลยอ่ะ
เดิน
เขาอยู่ชีดอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้หลังๆโหดเนาะ
เออโอ้โหทำพิซซ่า
ไม่ต้องใช้เขียงเหรอเอาไปอบอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วก็มันมีอันนี้ด้วย
ชีสอ่ะ เหรออ๋อเป็นพิซซ่าไงเพราะฉะนั้นหั่นรวมกันแล้วก็อบ
เฮ้ย
ป๊าป๊าไม่มี
โหมันหมุนได้
ป๊าป๊าเห็นไหมมันมีอันนี้ด้วยเนี่ยป๊าป๊าดู
เอาถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือ อ่ะอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสเพียงไม่ต้องรีบทำกันได้ลูกช่วยกันดูช่วยกันคิดก่อน
ทำไม
ทุกคนต้องอยู่มุมใครมุมมันนะเนี่ย
ใช่
ไม่ เราต้องอยู่มุมใครมุมมันอะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพอโต๊ะมันหมุนใช่ไหม เราจะทำอะไรไม่เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะตันเนี่ยคนจะไปด้านซ้ายก็ไม่ได้ ทีนี้ใครจะทำหน้าที่อะไรเรามีเวลาสามนาทีแบ่งงาน เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ ป้าควรอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าป้าชอบเป็นคนส่ง
ปลาก็ต้องหั่นกับส่งอะ
อ่าผมเป็นคนหั่นกับส่งได้เนี่ยเนี่ย
เพราะว่าอบอยู่ด้านล่างหมดเลย
พ่ออยู่ด้วยกัน
ใครล้างจาน
ป๊าป๊าหั่นชีสหั่นชีส
ไม่ใช่เขา
ใช่ป้ารู้เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำลูกอันนี้เราซ้อมกันอยู่
ใช่เขารู้
ป้าอยู่ตรงด้านนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นป้าต้องคอยทำชีสกับไส้กรอก
มีคนอบสองคนใครจะอบใครจะล้างจาน
พอพอจะโอบพอจะโอบ
โอเคแม่รู้แล้วแม่ต้องทำอะไร
ต้องมีคนทำไม่พอด้วยนะเพราะเขียวมันอยู่ฝั่งนู้น
ป้ารู้ป้ารู้
ก็ปรับก็มาม้าหั่น
เนี่ยมันหมุนไปเรื่อยอ่ะ
แม่นั่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยชีสก็หมุนเห็นไหม
แม่เอาไปทิ้งขยะเลย
อันนั้นเหรอขนมปัง
แล้วต้องจำว่าอันไหนหมุนได้ อย่างนั้นมั้งนะ
อ๋อ ไม่พอพอกับเพียงอ่ะ
นั่นแบบ
ไม่ควรพอคนอยู่เฉพาะด้านล่างอย่างเดียวตรงนี้นะเพราะถ้าวิ่งไปแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้มีป้าอยู่ฝั่งขวาคนเดียวแล้วมันจะวุ่นวายไหมล่ะ นึกภาพออกไหม พอพอเข้าใจใช่ไหม เพียง ใครอบบ้างเพียงอบไหมหรือเพียงล้างจาน
ล้างจาน
ถ้าเพียงล้างจานเพียงต้องอยู่ด้านบนตรงหมาหมาเนี่ย และป้าจะเป็นคนหยิบจานให้เพียง
หรืออยู่ด้านซ้ายก็ได้
เออด้านซ้ายล่างก็ล้างจานได้แต่ว่ามันจะมีคนอบอยู่คนนึงไง
ต้องมีโอบก็คนที่อยู่เขียงก็ต้องเขียงล้างจานมุมนั้นน่ะ
เออเพราะงั้นเพียงก็ต้องล้างจานกับเป็นอยู่บนเขียงคอยหั่นส่งโอเคไหม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าก็คือพอใส่พร้อมจานเลยอ่ะมันเลยก็กลายเป็นอย่างนี้
เออ
ใส่พร้อมจานมันเลยก็ดูสวยไง
เออเออโอเค พอได้ฟังไหมเขาแบ่งเตรียมแผนกันอยู่เพราะฉะนั้นเพียงอยู่บนซ้ายโอเคไหม
อ่าฮะ
บนซ้าย
ป้าอยู่บนขวา และตอนเริ่มต้นมาแต่ละคนอยู่ตรงไหนอะป้าอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เขาอยู่ด้านบนซ้าย
เพียงอยู่บนซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมงั้นดีละเพียงคอยหั่นกับล้างจาน
ไม
โอเค่ เขาล้างจานถึงเหรอ
โอเค ล้าง
ใครเอา
เห็นไหม
ได้ไหม
อันนี้ไปสุก
น่าจะล้างได้นะเพียง เนี่ยได้ ได้ป่ะ
ป๊าป๊า ไม่ได้
น่าจะได้
ถ้าไม่ได้ต้องเป็นคนข้างล่างล้างนะหมาหมา
ใช่
เพียงก็จะมีหน้าที่หั่นอย่างเดียว
อ๋อได้เพียงก็หั่นเตรียมไว้ก็คือเตรียมไว้เลยแล้วก็ให้เรามาอบอย่างเดียวเพราะเราจะดูเมนูไม่ได้แล้วคนอบอ่ะ
อ๋อ
ก็เตรียมเตรียมให้หน่อย
แสดงว่าผมเป็นคนเตรียม ใช่ไหม
ใช่เอ๊ะหรือว่าทันวะเพราะว่าเราต้องล้างจานอ่ะ
ใครจะอบอ่ะ
พอ
ก็มาม่ากับพออบไง
ว้าว
เอางี้
Amazing
อยู่ข้างล่างสามคนได้เลยเอาไหม
มา อ่าข้า
อ่า
ป้าหั่นคนเดียวจะทันเหรอ
งล่าง
ไม่ไหวใช่ไหม
เออ มันก็จะติดที่คนหั่น
ใครจะมาช่วยป้าหั่นคนหนึ่ง
เขา
ไม่ใช่พอ
ก็เพียงไง
พอจะมีคนอบ
เพียงเพียง
ฮะ
งั้นพออยู่ข้างล่างกับหมาม้าเพียงอยู่ข้างบนกับป้าโอเคไหมเพียงเน้นอยู่ด้านซ้ายไปอยู่เน้นอยู่ด้านขวาโอเคนะ
โอเค
พออ่ะอบแล้วก็เอาจานมาให้หม่าม้าล้าง
โอเคไหมพอ
อือฮะ
พอได้ฟังไหมเนี่ย
ก็นาจานมันรอล้างอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อือฮะ
เขาเป็นคนอบ
มันตรงพอพอดีอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นไป
เอาจานเข้าพร้อมอบได้ด้วยประหยัดทำอย่างนี้
พอต้องเอาอบ
เขาเป็นคนช่วยหมาหั่น
เพียงอยู่บนซ้ายโอเคไหมไปอยู่บนขวาเราช่วยกันหั่นและเราเป็นคนเตรียมแล้วก็ส่งให้หมาม้า
พอต้องเอาจาน
มัน
กับพอ
เออ
มีแบบเมนูใส่ไส้กรอกด้วยนะ
เป็นคนอบ ครับ
พอจะเป็น
พี่พออบกับเอาจานมาเนอะ
พอจะเป็นคนทำเมนูแบบไม่ใส่ไส้กรอก
อ๋อพอตกลงกับหมาม้าเลยใครทำอะไรอ่ะ
เขาเป็นคนหั่นหั่นหั่นแป้ง
พอป้าจะเป็น
ใคร
ไม่ต้องหั่น
คนหั่นและป้าเป็นคนเตรียม
พอจะเป็นคนทำเมนูไม่ใส่
พอไปอยู่ด้านไหน
พอพออยู่ด้านนี้
เออพอเอาจานมาให้หม่าม้าล้างด้วย
ชีสใส่จานเลย
เออชีสใส่ไว้เลย
โอ้ไม่ชีสหาย
เฮ้ยป้าโดนดัน
หั่น
ชีสเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว
อาจจะเพียงเอาขนมปังไป
ฟ้าขอโทษทุกคน
ไม่
เริ่มใหม่ ฟ้าโดนโต๊ะมันดันมา
เพียงก็หั่นชีสเขาต้องใช้อะไรบ้างวะชีสเนื้อ
เดี๋ยวนะขอซูมหน่อย
ก็ไม่
ก็คือมันจะมีแป้งนี่แหละซึ่งต้องหั่นเหมือนกันใช่ไหมทุกอย่างต้องหั่นหมดแป้ง มะเขือเทศสังเกตนะแป้งมะเขือเทศมีทุกอันจะมีชีสไส้กรอก
พ่อขอ
จะมีชีสแล้วก็มีชีสไส้กรอกอะที่เพิ่มขึ้นมา โอเคไหม
พ่อขอทำเมนูนี้นะเออแป้งมะเขือเทศแล้วก็จะชีส
เขาเป็นคนหั่นชีส
อ๋อ
โอเคไหมพอจะ
แป้งไม่ต้องหั่น
แป้งแป้งต้องหั่นนะเพียงให้ให้มันเป็นแผ่นมันมีแป้งไส้กรอก
หั่น
ป้าว่าอ่ะเพียงอยากหั่นอะไร
หั่นชีสหั่นไส้กรอก
งั้นป้าหั่นแป้งกับมะเขือเทศ โอเคไหม โอเค
อันนี้คือจานพอ
เพราะมะเขือเทศกับแป้งกับแป้งนี่ต้องใช้ทุกอันเลย
เออ
นะผมตุนไว้ก่อน เฮ้ยอะไรวะอ๋อมีคนปา
ไปโยนไป
มาม่าลองเฉย
เฮ้ย เขาจะทำไส้กรอกไปแทนเหรอเนี่ยบ้าบอจริง
ๆเออ
ชีสพี่ต้องการชีสไหม
เดี๋ยวเพียงเอาชีสไปไอยเอาแป้งไปด้วย เพียงวางไว้นั่นเดี๋ยวมาจัดเองก็ได้ตอนนี้หมาม่าว่าง
ๆเฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมผมงงวะเนี่ย
แม่ให้ป๊าป๋าหั่นแป้งมามา
แป๊บเดียวลูกป้ากำลังหั่นอยู่
โอ๊ยมาม่าโยนไปไม่พอเอาเอาไส้กรอกหั่นกลับมา มางง
อ่ะ ผมวางไว้ให้ต้องอะไรไส้กรอกด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่าของพอเป็นของของพอไม่ต้องทำไส้กรอกนะ
มันลอยวะเพียง
เอ้ยมันวางในจานไม่ได้อ่ะ
เพียงมันสลับไปมาเพียงป้าว่าเราเราต้องช่วยกันเตรียมแล้วเพียง
โอเค
โอ้ยไม่นะพอถูกผัก
พอถูกผักไงต้องระวังเห็นไหม
อ๋อถ้าวางจานแล้วมันทำไมไม่ลงแล้วอะมะเขือเทศอะ เนี่ยมาม่าเอาไส้กรอกไม่ลงจานอะ
ลงแล้ว
อ๋อโอเค
ต้องใส่แป้งด้วยไง
ป้าใส่ชีสก่อนมาม่าจานนี้ไปอบได้เลย ครบ
พี่พอได้ไหม
โหมาหมาไปอยู่คนเดียวแล้วอะ
ใช่เพราะเดี๋ยวพอต้องลงไปทั้งเงี้ย พอดีมาก
พอ
มะเขือเทศพอระวังพอกลับไปอยู่ที่เดิมพอได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะพอ
กลับไปเลยพอลงไปเยี่ยม
เอา ไปเสิร์ฟหนึ่งจานเลยเพียง
ระวังตอนหมุน
เดี๋ยว
เออต้องมีคนเสิร์ฟนี่
พอโยนมากับ
เยี่ยม
หว่า พี่พอเตาพี่พอจะได้
เอามาใส่จาน
แม่
แล้ว
นี้นะ
อันนี้ถูกแล้วเหรอ
เตาพี่พอจะไหมพอเตาพอจะไหม
เตาเตาพอจะได้แล้วลูก
แม่อันนี้ถูกแล้วเหรอดูข้างบนดิ
ก็เอาไปก่อนไหมอะ
มันผิดหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่มีไส้กรอกไงเอาไปก่อน
มันใส่ไส้กรอกแล้ว
แล้วเพียงมาให้หมาม่าอบแล้วเหรอ
เพียงพอเอาไปอบเลย
ก็ มันยังไม่เสร็จอะ
โอเค
ยังไม่ทันใส่ใส่ มะเขือเทศเลยอะ
ใช่ต้องมีมะเขือเทศเพียงหยิบมะเขือเทศได้ไหมไม่ได้ลูกหนูขึ้นไป
อ๋อเหรอ อ๋อ เพียงกลับไปเร็ว เดี๋ยวมาเอาให้
เอาหยิบจานมาทำไมอะ
พอต้องวางเลยพอป้าส่งเอง
เอาเจ๊เพียงเอามะเขือเทศ
พอเอามะเขือเทศเอาจานไปส่งล้างให้หมาม่าได้ไหม
อันนี้เสร็จ
เขียงมีน้อยไปอ่ะ
อ่ะพี่พอวางเลยม้าไว้เอง
เพราะว่าใส่
แม่ถ้ามันอบแล้วใส่ต่อไม่ได้
เออพี่พอไปเสิร์ฟดิ อ๋องั้นทิ้งไปเลยเดี๋ยวมาพี่เพียงไปทิ้งเลยไป
อบแล้วใส่ได้สิใส่อบเพิ่มเข้าไปอีก
เหรอ
ใส่เพิ่มเข้าไปอีก
ต้องเอามะเขือเทศไปอบ
มันใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ไม่ได้หรอ
เราเอามะเขือเทศไปอบแล้วก็เอา
ช่างมัน
มาเติมสิ
อุ้ยทำไมป้าวางไม่ตรงเลยวะครั้งเนี้ย
เราเอามะเขือเทศไปอบเดี๋ยวพอเราเอา
ป้าต้องยืนเหรอ
ไม่นะไม่นะ
ก็พอ
พอด้านซ้ายไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอต้องพยายามอย่าเดินมาเพียงทิ้งไปเลยนั้นอย่าไปวอแวร์มัน
แต่ว่าโอ
โอเค
ช่างมัน
วางไว้ก่อน
อ๋อพี่พอจะไปอบเหรอ
อย่าเพิ่งทิ้ง ลองดูว่าถ้าเอามะเขือเทศไปอบ
อ่าอ่าโอเคโอเค
มันต้องใส่จานก่อน
อาจจะเพียงวาง
ตอนจะเสิร์ฟค่อยใส่จาน
พอใส่จานแล้วเอาไป
พอเพียงลืมมันนั้นไปซะเถอะ
ไม่เป็นไรวางไว้บนพื้นก่อนอ้าวไม่ได้
ไม่ได้เออโอเคสรุปว่าไม่ได้งั้นทิ้งไปเลยเพียงทิ้งพิซซ่าแผ่นนั้นไปเลยม้าผิดเองอะ
อันนี้ไปอบ
พอเอาไปอบ
แบบเดียวนะ
แปลว่าเราไม่รอดอยู่แล้วล่ะครั้งนี้
เออไม่เป็นไรเอาพี่พอจานให้ม้าล้างด้วย มาม้าพลาดเองเพียง
ชีสมีทุกจานแป้งมีทุกจาน
วางไว้นั่นแหละพอ
มะเขือเทศมีทุกจาน เพียงเราเตรียมไว้ข้างบนก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยมาจัดจาน เนี่ยเตรียมแบบป๊าเนี่ย
อ่าฮะ
เพียงเพียงกับป๊าต้องเป็นคนเตรียม
โอเคพอเป็นเอาเมนูใส่ไส้กรอก
ครบเมนูเลย
พอเป็นคนเอาเมนูใส่ไส้กรอกแล้วอย่าลืมชีสนะ
เฮ้ย
พี่เพียงใส่ชีสมา
ของ ของพอของพอซื้อของพออาหารพอเอามาเอามาให้
โอ้ สลัด
จานจานจาน จานยังไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ก่อนเสิร์ฟก็ได้ เออพอช่วยเตรียมวัตถุดิบก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาพอไปอบ
มันจะเพียงนี้เสิร์ฟได้แล้วลูก
เยี่ยมมากเลยพอ
อู้ไม่นะไส้กรอก
ให้ป้าไปเสิร์ฟก็ได้
จ้า
ป๊าป๊าเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟด้วยนะ
อ๋อไม่ทันแล้วไม่เป็นไร โอเค
ไม่
โอเค
มามา
นะสามดาว
ไม่เป็นไร ครั้งนี้เรา ซ้อมแต่เราดูไม่ใกล้เคียงเลยเนี่ย เอาไงดี
ก็มันยังงงอยู่ก็เดี๋ยวก็ได้
พ่อ อย่างนี้มาม่าต้องเป็นคนทำเออพิซซ่าอื่นพอเป็นคนทำแบบใส่ไส้กรอกนี่แหละนี่แหละ
มามาเท่าไหร่ถึงจะชนะ
ไม่ เรากำหนดเมนูไม่ได้เลยนะ
แปดร้อย
มามา
แปดร้อยนู่นนายร้อยถึงจะชนะ
ใช่
เรากำหนดเมนูไม่ได้เพราะว่ามันโต๊ะว่ามันหมุนไปเรื่อยใช่ไหม
อ่า
งานนี้เราต้องสื่อสารกันอย่างเดียวเลยว่าเอาเมนูเมนูมันจะมีแค่มีไส้กรอกไม่มีไส้กรอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยที่ผมเห็นนะสังเกตนะก็คือจะมีแป้งมีมะเขือเทศมีชีสเหมือนกันหมด แล้วก็จะเต็มที่ก็มีไส้กรอกไม่มีไส้กรอกโอเคไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเราจะบอกว่าชีสหรือไส้กรอก เราจะทำเมนูงงไหมแต่แป้งมะเขือเทศชีสอะมีในทุกเมนูเพราะฉะนั้นแป้งมะเขือเทศชีสจะเป็นตัวหลักเพียงกับป๊าช่วยกันเตรียมแป้งมะเขือเทศชีสเป็นหลักโอเคป่ะเราเตรียมของเราไปเลยแป้งมะเขือเทศชีสใส่แป้งไปไหนวิ่งไปไหนอะ
พอวิ่งเล่น
สนจริงเลย แป้งมะเขือเทศชีสแป้งมะเขือเทศชีสโอเคป่ะและจานไหนจะใส่ไส้กรอกไส้
แป้งมะเขือเทศชีส
ไส้กรอกไปใส่ทีหลังและอบได้ไหมตอนมันยังอบอยู่ใส่ไส้กรอกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เมื่อกี้พอเขาลองไม่ได้
ไม่ได้ต้องใส่พร้อมจานแล้วเอาไปอบเลยต้อง
ไม่ต้องพร้อมจานใส่ไปธรรมดาก็ได้ถูกต้องไหมแต่อบ
จริงเหรอ
แต่อบเสร็จเอาอะไรไปอบเพิ่มไม่ได้แล้วมันไหม้อย่างนี้เหรอโอเคไป
พอช่วยส่งวัตถุดิบมาให้ได้นะ
เออโยนแป้งมาไว้ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันตัน
อย่า
วู้
อ่ะพี่เพียงเอาชีเอาแป้งไป
โอ้
เนี่ย
ย
เพียงระวังโดนมันดันนะพอพยายามอย่าขึ้นมานะ
หนูจะไปเอาได้ไงเล่า
ถ้าสมมุติว่า
ก็ไม่เป็นไร
ไหม
พอโยนชีสไปให้
ชีสโยนมาเลยพอเยี่ยม
อ่ะเพียงไป
ขนมปังเดี๋ยวพอโยนขึ้นมาให้นะเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าเลี้ยงให้เพียงไปหั่นไป
มีไส้กรอกสองเมนู
ว่าเขา
พออบเลยอันแรกอันนี้ ไม่มีไส้กรอก
ได้
แม่ยังไม่ใส่ชีสไม่ได้เพราะว่า
มีชีสสองเมนูไส้กรอกสามเมนู
อ๋อ มะเขือเทศ โอเคเพียงเยี่ยม
ลงเร็วๆทีไอ้พวกนี้ลงช้าจังเลย
ป๊าป๊า
วางเลยลูกเออป้าเป็นคนเสิร์ฟเองพอวางไว้เลยนะป้าเสิร์ฟเอง
อ่ะ โอเค มาเฝ้าเตาอบด้วยสิ
เฝ้าอยู่เนี่ย
เพียงทำเมนูชีสไม่มีไส้กรอกแล้วกัน
โอเคทำเมนูชีสไม่มีไส้กรอก
เอาพี่ เอาป้าไปเสิร์ฟ
วาง
หนึ่ง
เขา
เลยครับ
งาน
ทำเมนูชีสไม่มี
ป้าเป็นคนทำเมนูไส้กรอกโอเคไหม
พี่พอไปเอาจานมาล้าง
เฮ้ย จานจานผมต้องใช้จาน
เดี๋ยวให้
อู้เขาจะเอาชีสได้อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวพอเอาชีสให้เพียง
พอขอชีสหน่อย อย่าโยนไปนะเขาจะเอาไม่ถึง
โอ้ย โอ้ย อ่ะเพียงนะ
พอไปอบเอาจานไปล้างด้วย
โอเคแป๊บเดียวนะพอไปที่เป็นกล้วยตัวพอเดี๋ยวมัน
ผมต้องผมต้องใช้จานนะเนี่ยจานต้องมาวางไว้บนโต๊ะให้ผมอะ
แม่เอาไปใส่เลย
เพียงพี่พอเอาจานมาให้ล้าง
หนูทำเมนูชีสไม่ใส่เสื้อไส้กรอก
เอาป้าเอาจานไป
วางไว้เลย
อุ้ย
เอาจานไปล้างหมามา พอเสร็จแล้ววางไว้ให้ป้าป้าเสิร์ฟได้วางไว้เลย
เขายังไม่มีจาน
วางไว้เลย วางไว้ป้าเอาจานเองโอเค ต้องเชื่อใจป้า
อันนี้
เอาจาน
เฮ้ย
มาม่า
เอาไปเสร็จแล้ว
ขอมะเขืออ๋อมะเขือเทศ
พอ
มาล้างจานอยู่
อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวป้าต้องทำไส้กรอก เพียงทำเมนูไม่มีไส้กรอกอันนี้ใช่ไหมจานไม่มีอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะ
ตกสิบสอง
แป๊บนึงจานไม่มี
เนี่ยมันไม่ไปอะอะไรวะ
ทำไมล้างไม่ได้ล่ะ
แม่ก็เดินไปสุดเลย
เออ
คุณต้องกดแช่เข้าไปในสุดเลยต้องยืนตรงซิงค์
เฮ้ย พี่พอจานมาให้มาม่าอีก
โอเค
พอเอาไปอบ
โอ้
เอาวางไว้ตรง
วางไว้นั่นวางไว้นั่น
หุย
เคาน์เตอร์นะ
นั่นแหละพอเออโอเค
เออ เดี๋ยวต้องเอามะเขือเทศจากตรงนี้ก็แล้วกัน ล้างเลยมะเขือเทศ แม่เอาไปอบเลย
เพียงทำเมนูไม่มีไส้กรอกถูกต้องใช่ไหม
ใช่
ป้าทำเมนูมีไส้กรอกโอเคไหม
เอาเพียงเอาชีสไป
เขาใส่เมนูหนึ่งนะป๊าป๊า
ขอขนมปังหน่อย
โอเค
ได้แป๊บนึง
มันจะใส่ใส่ชีสไม่ได้ถ้าไม่มีขนมปังนะ
ได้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 
เดี๋ยวเขาเอาขนมปังเองได้แล้ว
อ่ะเฮ้ยเสร็จแล้วจานหนึ่งนะ
เอ้ย เฮ้ย
ของมาม่าเสร็จแล้วนะป้า
อุ้ย
โอเคมาป้าส่งเอง
จานไม่มีให้ล้าง
คอยบอกดีมาก
แล้วพอโยนชีสไปเพิ่มนะ
เฮ้ยจานไม่มีจานอยู่ไหน
อันนี้
โอ้ยโยนชิ้นนี้
พี่พอจานมาพี่พอจานมา
เดี๋ยว เอาวางไว้เคาน์เตอร์ตรงกลาง
เออวางเลย
อ่ะแม่เอาไปอบเลย
จ้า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 
โอเคมีอันหนึ่งเอามาให้พออบได้
อ่ะพอเอาไปอบ
เดี๋ยวป่วยหยิบผิด
แล้วจานไปล้างด้วยนะ
เอาไปเสิร์ฟหนึ่งอันเพียง
โอ้ยเขาไม่
นี่ไป
วางจานไว้เลย
ว่าง
โอเค
มาม่าวางให้ป้าจุดเดิม
มามาวางให้ป๊าป๊าจุดเดิม
วางไหนก็ได้แถวนั้นก็ได้ ถ้าผมวิ่งได้ผมวิ่งเอา จานไม่มี จานไม่มี
แม่เอาไปอบ
โอ้ย
ก็มาเดินไปสิ
ไม่เป็นไรเราดีขึ้นละห้าร้อยเก้าสิบ
ได้หนึ่งด
โอเคประมาณนี้
แปดสิบนนถึงจะผ่าน
าว
ต้องแปดร้อย
แปดร้อยคันโปร
แปดร้อย
เกือบได้สองดาวแล้วแต่นี่ถือว่า
สิบ
แปดร้อย
ผ่านผ่านด่านนี้แล้วเฮ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ย ขึ้นรถด้วยอ่ะมันคุณยายอ่ะ
เขาขอเป็น
นั่งวีลแชร์
พอขอพอขอเปลี่ยนเขาพอขอ
เขาอยากเปลี่ยนตัว
อ่ะโอเคโอเคโอเคได้ได้
เปลี่ยน
เขาขอเปลี่ยนเป็นตัวนั้น
พอ พอขอเปลี่ยนเป็นตัวนาง
เปลี่ยนเหมือนกันก็ได้คนละสี
โอเค
อืม อืม ถ้าพอว่างพอหยิบวัตถุดิบที่อยู่ด้านล่างอ่ะโยนมาให้ป้าได้เลย
อืม
โยนมาอย่างละอันพอ
ปึ๊บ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 
โอเคไหม
เอ้ยได้ดาบใหม่ด้วย
ใช่ใช่ถ้าได้หนึ่งดาวถือว่าผ่านแล้วแต่ว่าเราจะทำภารกิจสามดาวไง
ปึ๊บ
อ่ะใครเปลี่ยนตัว
เขา
พอ
นั่งรถน่ารักเลยดูสิ
พอเป็นตัวนี้ เออ
เขายังเรื่องอยู่ไม่อ่ะนี่ไงเข้าไปตัวนี้
นี่นี่
เอายังมาม่าเป็นตัวใส่แว่นนี่เหรอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ๋อโอเค
อ่ะโอ้ยเราต้องขึ้นรถอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้
เราที่นั่งรถเลยเจ๋ง
ป้าต้องยืนว่ะ
จริงใช่ไหม
แล้วพิการไง
โอ้ยคุณยายแก่แกเดินไม่ได้
ไม่พิการต่างหาก
พี่การที่ไหนเขาเป็นคุณยายเนาะ
อ๋อแบบเป็นยายแก่เดินไม่ได้เฉยๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อ่า
แก่งลิด
ก็อาจจะเป็นวีลแชร์เหมือนเพียงว่าก็ได้นะ
เห็นไหมเล่นอย่างเร็วเลยป๊าป๊าจริงไหม
ดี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 
โอ้ยยายมาทำอาหาร
เดี๋ยวพ่อโยนขนมปังไปให้นะ
โยนมาเลย
เปิดไม
โอ้ย่
มันติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาจัดการเองถ้ามันเลยมาแล้วก็เลยมา
โหอย่างเร็วอ่ะ อย่างเร็วเลย
โยนข้างล่างมาสิพอ
โอเค
ชี้นะโยนมาเลยนั่นแหละเยี่ยม
อย่า
แม่
วางเลยเพียงเดี๋ยวมาจัดการเอง
อ้าววางผิด
เดี๋ยวมาจัดการเองเพียงไปเอาอย่างอื่นมาหั่นเลย เดี๋ยวมาม่าเอาชีส
ไปเดี๋ยวโยนมา
เออโยนเออโยนมาเลยโยนมาเลย
ให้เพียง เดี๋ยวมาเอาชีสให้ อุ้ย
โอ้แต่แม่
พออบ พออบ
ไปชีสไปแล้ว
เฮ้ยย้ายได้อย่างเร็ว รอ เว้ย
หมาไหม
มามาไม่ แม่
มะเขือเทศ
โอเคก็ใส่จานให้แล้วนะ
ของเราอันนี้ไปอบแล้วเนาะเพียงเนาะ
โอเคเห็นละ
ไปเสิร์ฟได้หนึ่งถาดแล้วนะของเพียงอะ
เห็นแล้วครับ
โอเคพอวางไว้ให้แถวๆลึกๆนะ
พ่อเดี๋ยวบางครั้งก็เอาชีสให้เขาก็ได้นะ
โอเคพอมีชีสเดี๋ยวพอโยนไปให้ปุ๊บ
พอจานจาน
ไปเจอนะ
ต้องให้หม่าม้าล้าง
อ่านี่อ๋อไม่มีจานเสิร์ฟ พอวางไว้เลย
มีหนึ่งเมนูใช่ไหมพออบ
โอเค
ไม่มีจาน ผมไม่มีจาน
มาหมาเอิงล้างอยู่
เออเยี่ยม
เขาต้องการจาน
โอเค
โอเคพอเป็นคุณยายที่ทำพิซซ่า
จริงระหว่าง เยี่ยมมากพอ
คุณยายทำพิซซ่าให้ลูกกิน
อุ้ยโทษเพียง
ออก
เยี่ยมพอ
พอจานให้หม่าม้าล้าง
ไปเรียนนะคุณยายกันนะ
อันนี้เสร็จหนึ่งจาน
เออไม่พอกด
แต่ไม่มีจาน วางไว้นั่นแหละพอ
นี่เหรอเอาจานมาสิ
ไม่มีจานเดี๋ยวก่อนอันนี้นี่จานมีละไป
อันนี้สุกแล้วนะ
จ้า
แม่ช่าง
คุณยายเป็นคนทำพิซซ่า
ล้าง จาน
อ่าฮะ
พ่อขอขอมะเขือเทศด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้
มะเขือเทศกับแป้งเลยก็ได้
ตึ๊บ
ไม่ไม่
เอ้ยหยิบผิด
จานพอจาน
ไปเสิร์ฟของเพียงได้แล้ว
เดี๋ยว มันติดอันนั้น
พออบ
คุณยายทำพิซซ่าให้ลูกกิน
เฮ้ยมาม่ามาม่าโดนนั่นตายแล้ว
ตายละ เพียงเพียงต้องดูเตาแทนหมามาละ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่ได้อบอะไรไว้
อ๋อไม่ได้อบเหรอ
นี่เอานี้ไปเสิร์ฟเลยอันนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มาละ
คุณช่วยเอาอะไรมาหั่นให้เลย
เพราะไม่มีจานอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาต้องอบด้วย
เอาจานไปล้างก็ไม่ได้
โอ๊ยมาหมา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
จริงด้านเนี้ยใครมานี่คือพลาดเลยเนี่ย เพราะด้านนู้นยุ่งมากเลย
เขาไม่อยากเลยเขา
เพียงอบเลยลูก
โอเค
คุณยายบอก
มาม้าไปกลับไปที่เดิม
ย้ายเหรอ อ่ะแม่ไปดู
เอาจานไปอบด้วย
แม่อบด้วย
มามาม้าอบก่อนแล้วค่อยล้างให้มันหลีดไทม์
มันมันเมื่อกี้เพียงเขาอบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยายเก็บว่า ทำพิซซ่า
เตาไม่ว่าง
เขายังไม่ได้อบ
เสร็จ จานหนึ่งโอ้
เอาเหรอ
ไม่มีจานเลยจะทำอะไรกับพิซซ่า
เออไม่มีจานเจอแล้ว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 ผมเจอจานแล้ว ของอ่ะไม่ตอนจานอ่ะ อย่าไปวางของใส่เพราะของที่เสร็จแล้วอ่ะจะเอาไปอบไม่ได้เข้าใจใช่ไหม
ชีต้อง
จะไปส่งไม่ได้ไง
อัน
ชีต้อง
จานต้องว่าง
นี้เอาไป
ชีต้องเอาเยอะหน่อยเพราะต้องใช้ทุกเมนู
ทุกจานถูกต้องเอาไปพอเอาจานไปล้าง
พี่พอจานให้มาม่า
โอเค คุณยายทำพิซซ่าอยู่
พอจานให้มาม่าล้าง
แป๊บเดียวคุณยายรีบ
ไอจานนั้นเสร็จแล้วไปเสิร์ฟได้เลยน่ะ
เห็นแล้ว
อย่าสั่งมาก
เอาจานนั้นไปอบ มันมันอบเข้าไปทีละอย่างไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้
มันต้องอบพร้อมกันอย่างเงี้ยเลยจานไม่มี
แม่เอามะเขือเทศให้หน่อย
เอาจานมาเอาจานมาจานมาหนึ่งเมนูเนี่ย
ขอมะเขือเทศ
เพราะมาเพียงอย่างเงี้ยเพียงวิ่งลงมาเอาเองได้เห็นไหมเออ
ได้สองดาวเพิ่มขึ้นมาดีหน่อย
โอเคเก่งขึ้น
ใช่
เจ็ดร้อยเจ็ด
ครั้งหน้าน่าจะพลาดทีนี้ ฝากนิดนึงเวลาเป็นแนวตั้งอ่ะ เราเพียงเราจะสามารถเอาเราอะสามารถหยิบของได้ทุกอย่าง แนวนอนเราก็หยิบได้ทุกอย่างใช่ไหมแนวตั้งเราก็หยิบได้ทุกอย่างถ้าเขาไม่ว่างอ่ะ เราก็ไม่ต้องใช้เขาแต่ถ้าเกิดเรายุ่งมากแล้วเราต้องการใช่ไหมเราก็บอกเขาดูแต่เราวิ่งเราแต่ต้องระวังพอมันเริ่มลอยตัวเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
ติด
เราต้องวิ่งกลับทางเดิมเราด่วนเลยนะ
แล้วก็ถ้าวิ่งไม่ทันติด
แต่
ใช่
เลย
ป๊าป๊าก็เห็นพอทำดีแล้วใช่ไหม
เพราะว่า ก็ใช้ได้พอก็ดีแล้วพอก็ลำดับดีไม่งงอย่างเช่นฟ้าบอกว่า
ใช้ได้
พอเอานั่น พอเอานี้ไปอบพอก็ไม่ลนพอก็ทำนี้เสร็จแล้วพอก็ค่อยทำอย่างเงี้ยถือว่าดีแต่แต่เวลาเราจะช่วยอะไรกันอะเราต้องสื่อสารกันเยอะขึ้น แล้วก็ ทำไปตามลำดับเนาะ โอเคไหม ครั้งนี้เราผ่านแน่นอน
เพราะเมื่อกี้เราได้
นี่เราถือว่าเราพัฒนาขึ้นเยอะเนี่ย
โอ้
จะมีสักกี่คนมาเล่นทำสามดาว ก็มีไม่เยอะนะในโลก
เราที่สองเราได้
เกมนี้เกมนี้ยากเกมนี้ยาก
สอง
โอเคช่วยกูตก
มาเลยเอาเลย
ชีมาหาเย้เย้
ขับรถเล่นดีกว่า
ชีใส่จาน
คุณยายทำพิซซ่ารออยู่
พี่พอมะเขือเทศให้เพียง
พอเอามะเขือเทศให้เพียง
โอ้ยไม่มันลอยแล้วพอรีบกลับ
ไม่เป็นไรเพียงเอาเองได้ละ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอโยนชีสไปให้นะ
เพียงหั่นวันหลังไม่มีไม่มีอะไรเราหั่น
เพราะพอ
โอเคพอโยนชีสไปให้นะ
แป้งเออเยี่ยมพอ พอดีมากเลยอะ ทำให้เร็วขึ้นเยอะเลยเพราะป้าจะช้าเพราะป้าต้องทำไส้กรอกด้วยไง เยี่ยม
เดี๋ยวพอเอาแป้งมาให้นะ
พอไปอบ จานอย่าใส่ของดิบลงจานโอเคไหมครับ จานเดี๋ยวผมจะเอามาเตรียมไว้พอไปอบ
โอ้
อ่าเสร็จหนึ่งจาน
เฮ้ย
เสร็จหนึ่งเมนู เสร็จอีกสองเมนูที่เสร็จหนึ่งเมนู
มีเพียงวางไว้ก่อนไม่ต้องใส่จานก็ได้
ต้องการอะไรให้พอช่วยไหมป๊าป๊า
ไม่เออไม่ต้องใส่จานลูก ของดิบอย่าใส่จานนะ
พี่พอเอาชีสให้เพียง
เอาเดี๋ยวนะ
เอาจานมาวางนี่แล้วเอาชีสให้เพียง
เคาน์เตอร์เอาชีสไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม
เอาปัดโถ
่
ไม่ต้องห่วงป้าเก่ง
ไม่เป็นไรพอเดี๋ยวเขาเอาชีสเองก็ได้
อ่ามีเสร็จหนึ่ง เมนู
แต่
อ้าว
เห็นละเห็นละ
<laughs>
พอ อ้าวชีสหายไปไหนเนี่ยพ่อ โหบังอาจแกล้งเอาชีสอีกอันหนึ่งดีกว่า
พอไม่มีอบเหรอ
มามาเดี๋ยวเอาจานมาใส่นี้ก็ได้นะ
เอออยาก มามีอันที่อบ
แล้วมามาจะเอา
พออบ
โอเค
อบเลยแล้วก็ล้างจานมาใส่เลยก็ได้
ถ้าอบ อบเสร็จใส่จานเลยก็ได้นะเดี๋ยวป้าพอจานเปื้อน เนี่ยป้าวางจานไว้แถวนี้นะพอ
อ่าฮะ
แม่ล้างจาน
อบเสร็จใส่จานสะอาดได้เลยนะ
โอเคเดี๋ยวพอหยิบจาน พอมันใกล้จะเสร็จแล้วคุณยายแกนนี่มาเร็ว โอเครับเสร็จไปหนึ่งเมนู
พอเสร็จหนึ่งจานไปเสิร์ฟได้
อ่า
เห็นแล้วครับใจเย็น
โอ้ my god นี่
พี่พอมะเขือเทศเพียงหน่อย
โอเค
ใช่มะเขือเทศด้วยกับแป้งด้วยนะพอ
แต่เพียงก็วิ่งมาได้นะเออแต่ พอป้าอยากได้ไส้กรอกอะ
แต่
ไม่เป็นไรป้าเอาเองเออหมามาโยนไปเลย
โอ๊ยไม่โดนอีก
ไม่เป็นไรผมเอาเองจานสกปรก
มาวางไว้นั่นแหละพอโอเค
แต่ว่าเอาไส้กรอกไปให้นะ
ไม่ได้ละเออโยนมาโยนมากองไว้อย่างละเซตให้ป้าเลยก็ได้
เฮ้ย
อ่ะพออบ
โอเค
เมนูไส้กรอกมันช้าวะหมาม้าจานนั้นผมเอาไปเสิร์ฟไม่ได้อยู่ไกล
คุณยาย เฮ้ยบาชีสไม่ให้แล้วนะ
โอเค ป้ารู้แล้ว เราต้องแบ่งหน้าที่กันแล้ววะ
แล้วเดี๋ยว
แม่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนึงสิ
ต้องมีคนเตรียมแป้งสักคนหนึ่งอะแยกกันไปเลย
มามาเอาขนมปังให้ด้วย
พอชีสไม่ให้
ได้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 
เดี๋ยวไม่เป็น
ได้ได้เพียงแต่เอาเองได้เลย ของป้าไม่ทันอยู่
มะเขือเทศ
พี่พอจาน
โอเค คุณยายเกนนี่
พอ
โอเคไปเดี๋ยวนะ
จาน จานด้วยนะ ป้าว่า
อู้ตัวจริงเขาน่าจะพุ่งเลยไปหน่อย โอ้ยจานจานจานพอตีหยิบจานไปด้วย หนึ่งด่วนเลย
เห็นละ
อ่ะป้านี่ไปเสิร์ฟ
ฮึบ
เฮ้ยดีมากพอเอาไส้กรอกให้ป้าได้ไหม
ได้ เฮ้ยอ่ะ
พอพอเอาจานนี้ไปเสิร์ฟเลย
จานไหน
เนี่ยหน้าพอ
เอาเสิร์ฟเลยพอเสิร์ฟเลยวิ่ง
ไม่เดี๋ยว
วิ่งไปเลยพอเร็วเร็วเร็ว
เร็ว ไป
พอข้างบนเคเยี่ยม
ผ่านพอดี
เย้ผ่านแล้ว
ผ่านเหรอ
แปดร้อยแปดอะ
ผ่านแล้ว
โอ้โหพอเก่งมากเลยพอเป็นฮีโร่เลย
เย้
พอเกิด
นี่ผ่านตาที่สามเนาะ
เออเกือบไม่ผ่านนะพอไม่เสิร์ฟไม่ผ่านแล้ว
เฮ้ยมามาตอนแรกเราได้ศูนย์ดาว
โอเคครับ
ตอนที่สองได้หนึ่งดาวเลย
สุดยอดมากเลยอะ
ตอนที่สามได้สองดาว
คือสังเกตนะพอด่านเริ่มยากขึ้นนะ
ตอนที่สี่ได้สามดาว
เขาจะสลับของให้เราต้องสลับหน้าที่กัน และเราต้องสื่อสารกันเยอะขึ้นสามัคคีกันเยอะขึ้นถึงจะผ่านได้แล้วเนี่ยอันนี้คือถ้าไม่ได้พอถ้าถ้าไม่ได้หมาบอกพอใช่ไหม
อืม
และป้าก็ เชื่อใจพอเนี่ยไม่เข้าไปแย่งกันใช่ไหม โหเยี่ยมมากเลยผ่านแล้วนิดเดียวตอนแรกนึกว่าจะไม่ผ่านละ ตอนแรกนะผมคิดว่าถ้าไม่ผ่านครั้งนี้ใช่ไหมผมจะให้เพียงเตรียมแป้ง กับมะเขือเทศหรือชีสอะไรไปเลยอะนึกออกปะ
อืม
เออเพราะว่าผมเตรียมไม่ทันมา จัดด้วยส่งด้วยเออ
อ๋อเข้าใจ
อ่ะแต่เราผ่านละเก่งมากโอเคครับปิดคลิปได้
โอเคครับ
สำหร
สำหรับวัน
ับวันนี้ก็อย่าลืม
ก็อย่าลืมกดไล
ไล
ค์กดแชร์
กดแชร์ แล้วกด subscribe
เลยปัง
แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
ก็ยอมรับนะเออบ้านเราก็เล่นกันเก่งขึ้นนะใช้ได้นะ อ่ะโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
พอจะเล่นไปไหนอีกต่างหากเนี่ย
อ่ะโอเคพี่
ยังตรงเที่ยวอยู่
ซนจริงๆอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ